สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการชีวิตไปตามดวงเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดในปีมะแม หรือเกิดในปีแพะนะครับเรามาฟังกันเลยนะครับว่าท่านที่เกิดปีมะแมหรือปีแพะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ท่านว่าชายหญิงใดเกิดปีมะแมนะจะเป็นทาสทองชนสาเป็นเทวดาผู้หญิง มิ่งขวัญสิงสถิตอยู่ที่ต้นทองหลางหรือต้นปริชาตินั่นแหละครับแล้วก็ต้นไผ่ ท่านว่าผู้นั้นนะครับการเจรจามักจะกระด้างไม่ระรื่นหูคนฟังเท่าไหร่นะปากไม่ค่อยจะมีหูรูดอะไรทำนองนั้นนะพูดโดยไม่ค่อยยั้งคิดพูดพร่ำพรรณนาสาระไม่ค่อยได้ นะแล้วก็หากมีใครสักคนที่รู้ใจจะออกปากเรียกขานวานใช้ก็รีบอาสาจนตัวเนี่ยยอมตายเลยทีเดียวก็ว่าอย่างนั้นนะมักเชื่อคนง่ายรู้เท่าไม่ค่อยทันคน มักถูกหลอกใช้แล้วก็เป็นเครื่องมือให้คนอื่นเสมอๆแม้ว่าชาย ถ้าเป็นชายก็มักมักจะหลงเสน่ห์เพศตรงกันข้ามจนงมงายนะถ้าเป็นหญิงก็มักชอบชายที่รู้จักเอาอกเอาใจเก่ง ทั้งคู่นะชอบสรรเสริญเยินยอฉอเราะเอาใจ จนออกหน้าออกตานั่นน่ะเป็นคนที่ นะไปถิ่นใดเนี่ยก็มักจะมีเพื่อนมากแต่ขาดความจริงใจในบรรดาเพื่อนของท่านนั้นๆนะครับ ท่านว่าจะเป็นคนมากๆในเรื่องของกามารมณ์เช่นเดียวกันนะใช้จ่ายทรัพย์สินสุรุ่ยสุร่ายไปหน่อยนะครับเก็บไม่ค่อยจะอยู่แม้จะมีรายได้มากมายก็ต้องจ่ายจนหมดตัวเป็นประจำปกติแล้วจะเป็นคนชอบศาสตร์ที่ลี้ลับนะฮะ เชื่อทางโชครางคาถาอาคมเวทมนต์เป็นชายก็จะมีลักษณะที่เขาเรียกอะไรบุ่มบามไปนิดนึงปากว่ามือถึงจะทำอะไรก็ทำเลยไม่มีพิธีรีตองใดๆถ้าเป็นผู้หญิงนะมักจะหลงไหลชายที่เอาใจเก่งๆ จะมากชู้หลายผัวในที่สุดก็จะเป็นคนที่อาภัพโชคหาคู่ครองที่ดีไม่ได้เลยทีเดียวหรือไม่ได้ที่ได้ก็ไม่ดีอะไรทำนองนั้นท่านว่าจะทำกิจการใดๆได้หลายอย่างแต่เอาดีไม่ได้สักอย่างหนึ่งครับแม้แต่อย่างเดียวอะไรทำนองนั้นสติปัญญาดีนะครับมักปัญญาดีมักสู้เพื่อนไม่ได้นะปัญญาดีแต่สู้เพื่อนไม่ได้เพื่อนถึงมีความอดทนแต่ก็ไม่สู้ดีนัก นะทำงานทุกอย่างไม่ชอบใช้ความคิดจึงทำให้เกิด ข้อผิดพลาดขึ้นบ่อยๆในการทำงานมักจะเป็นคนที่ปากว่ามือถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการอาสา รับอาสาเพื่อนๆหรือให้เขาหลอกใช้งานแล้วก็เป็นอันว่าสู้ไม่ถอยพูดง่ายๆคือใครว่าอะไรก็ว่าตามเขาไปมักจะเป็นคนที่มีอุปนิสัยรักการเที่ยวชอบเดินทางไกลๆมักเป็นนักเขียนนักประพันธ์จะมีวาทะสำนวนยั่วยวนปะปนด้วยกามราคะแล้วก็จะมีมีชื่อเสียงในเรื่องการประพันธ์หรือว่าการแต่งหนังสือวาทะพูดง่ายๆก็คือเรื่องของคำพูดของตัวเองนี่แหละครับท่านว่าคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยถ้าเกิดในเวลากลางวันไม่สู้ดีเพราะว่าจะลำบากเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและก็จิตใจ หากเกิดในเวลากลางคืนก็จะได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของที่พักอาศัย ไปในถิ่นฐานใดก็จะมีคนคอยดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูชุบเลี้ยง เป็นชายจะได้ดีคือได้เมียดีๆนะครับได้ดีคือได้เมียดี ส่วนหญิงจะอาภัพคู่ครองนะทายว่าผู้เกิดปีนี้จะคิดทำการสิ่งใดหรือไปสู่ในทิศทางใดๆควรรดน้ำพรวนดิน ที่โคนต้นทองหลางหรือต้นไผ่ จะเป็นการล้างเคล็ดเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้นะต่อไปเป็นคำทำนายท่านที่เกิดปีมะแมในเดือนเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายนนะครับสามเดือนนี้ท่านว่าผู้นั้นมักจะเป็นคนใจบุญใจกุศลให้ทานมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนในทั่วไปชอบแสวงหาวิชาความรู้ต่างๆรับราชการดี นะทำเรือกสวนไร่นาดีพอปานกลางทำธุรกิจค้าขายได้กำไรพอสมควรไม่ถึงกับเดือดร้อนอะไรอะไรนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดปีมะแม ในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนนะครับ ท่านว่าผู้นั้นมักจะเป็นคนที่อาภัพต้องรับภาระหน้าที่ค่อนข้างหนักจึงจะได้สิ่งตอบแทนมานะมีคนคอยกลั่นแกล้งอยู่เสมอๆมีญาติพี่น้องก็พึ่งพิงไม่ได้ แต่ครั้นตนเองพอมีพอกินนะญาติกลับหวนมาพึ่งพาอาศัยว่าอย่างนั้นเถอะรับราชการไม่สู้ดีเท่าไหร่นะหากทำเลือกสวนไร่นาหรือว่าทำธุรกิจค้าขายจะเจริญก้าวหน้าดีมากเลยทีเดียวตรงนี้นะฮะสำหรับคนปีมะแม ในสามเดือนคือเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะครับ ต่อไปท่านที่เกิดในเกิดปีมะแมในเดือนนะในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนะครับ ท่านว่าผู้นั้นมักมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวเบียดเบียนเนาะมีสติปัญญาดีสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์แต่มักมีมือหรือมีเท้าที่พิการอะไรทำนองนั้นนะครับหรือเป็นตำหนิแผลเป็น นะรับราชการมักจะไม่ก้าวหน้าหากทำเรื่องสวนไร่นาหรือว่าประกอบธุรกิจการค้าส่วนตัวจะเจริญก้าวหน้าดีมีชื่อเสียงเป็นที่ปรากฏแก่คนโดยทั่วไปเลยทีเดียวนะมีสิ่งหนึ่งดีแต่สิ่งหนึ่งก็มาตอบแทนนะครับ ต่อไปคือท่านที่เกิดปีมะแมในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และมีนาคมนะครับ ท่านว่า ผู้นั้นจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะครับมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องมีเชาวไหวพริบดีเนี่ยเป็นผู้เร่อรู้เท่าทันคนโดยทั่วไปถ้ารับราชการงานหลวงนะจะเจริญก้าวหน้าได้รวดเร็วเลยทีเดียวนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ผู้บังคับบัญชาให้การสนับสนุนรักใคร่เอ็นดูนะถ้าทำเรื่องสวนไร่นาหรือว่าทำการค้าขายก็มีกำไรดีเกิดความร่ำรวยขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือการทำนายของท่านที่เกิดปีมะแมประจำเดือนเกิดนะครับ ต่อไปท่านเกิดปีมะแม นะประจำวันเกิดนะครับเรามาฟังกันนะครับวันเกิดต่างๆนะครับนะทุกวันนั่นแหละครับใครที่เกิดตรงกับวันไหนก็ฟังกันได้เลยนะครับ ท่านที่เกิดปีมะแมท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ตรงกับวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นะครับสองวันเลยนะครับท่านว่าผู้นั้นจะเป็นคนใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนผู้ยากไร้โดยทั่วไปนะซื่อสัตย์สุจริตเฉลียวฉลาดหากรับราชการนะก็จะได้ดีปานกลางนะครับทำเรือกสวนไร่นานะอาชีพการเกษตรหรือค้าขายประกอบธุรกิจส่วนตัวจะเจริญรุ่งเรือง นะมีดีมีทรัพย์มากเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดปีมะแม เกิดตรงกับวันจันทร์นะครับ เกิดตรงกับวันจันทร์นะจะเป็นคนที่ร่างกายนะจะเป็นคนที่ขี้โรคอ่อนแอสักนิดนึงนะครับมักเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอๆถ้าเป็นชายเนี่ยมีเมียก็มักจะเป็นชู้นะครับหญิงมีผัวก็มักจะหย่าร้างกันมีบ้านเรือนสำหรับพักพาอาศัยอย่างดีแต่อยู่ไม่เป็นสุขก็ทำให้อึดอัดขัดใจขัดเคืองกันในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพนั่นเองนะครับ ต่อไปท่านเกิดปีมะแมเกิดตรงกับวันอังคาร ผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนาสูงส่งนะครับมีคนยกย่องยำเกรงมากจากถิ่นเดิมไปอยู่ต่างแดนมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สุขภาพร่างกายอ่อนแอจะเจ็บป่วยบ่อยรับราชการก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงผู้ใหญ่เมตตารักใคร่ อุปถัมภ์ค้ำชูทำการเกษตรไร่นาหรือค้าขายก็ได้กำไรดีมีเงินมีทองมากเลยทีเดียวนะปีมะแมวันอังคารนะก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ต่อไปปีมะแมวันพุธ นะท่านว่าผู้นั้นจะมีโชควาสนาได้ราบจากคนโดยทั่วไปเสมอถ้าเป็นชายท่านว่ามีบุญมีอำนาจมากหากเป็นหญิงเนี่ยท่านว่าจะมีศักดินาและเป็นถึงคุณหญิงคุณนายเลยทีเดียวเนาะนะมีทรัพย์แล้วก็มีบริวารมากอยู่เย็นเป็นสุขเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะเมื่อเกิดปีมะแมตรงกับวันพุธเนาะ ต่อไปเกิดปีมะแมตรงกับวันพฤหัสบดีท่านว่าผู้นั้นต้องพลัดพรากจากพ่อและแม่พี่น้องและถิ่นกำเนิดไปอยู่แดนไกล นะพึ่งตนเองเลี้ยงชีพลำบากแสนเข็ญแล้วก็หาที่อยู่อาศัยถาวรลำบากมาก นะพอเข้าสู่วัยชราจึงจะดีนะครับมีทรัพย์ใช้จ่ายพอประมาณถ้าเป็นชายจะมีเมียร่ำรวยแต่เป็นหญิงก็อภัพนิดหนึ่งนะครับ ก็หาสามียากหน่อยอะไรทำนองนั้น ต่อไปก็ท่านที่เกิดปีมะแมตรงกับวันศุกร์นะครับ ผู้นั้นมักจะเป็นคนที่มีจิตใจร้อนรนกระวนกระวายโกรธง่ายหายเร็วแต่เอาแต่ใจตัวเองเป็น เรื่องใหญ่นะเจรจาสามหาวโอ้อวดทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงเกินตัวรับราชการดีมีอำนาจ หากจะทำการเกษตรทำไร่นาก็ดีนะสำหรับคนปีมะแมในวันศุกร์นะนี่คือการทำนายของท่านที่เกิดปีมะแม นะหรือว่าปีแพะนั่นเองนะครับ ก็ฟังกันไว้แล้วก็ไปปรับปรุงใช้กับชีวิตประจำวันนะนี่คือการทำนายทายทักท่านผู้ฟังที่ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับหรือต้องการให้เราทำนายทายทักเป็นเรื่องส่วนตัวก็ส่งคอมเมนต์ของท่านเข้ามาบอกวันเดือนปีพศเกิดนะให้ตรงจริงๆนะครับให้ตรงจริงๆนะฮะแล้วเราจะทำนายให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่รับฟังขอบพระคุณและสวัสดีครับ